กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ช่วงนี้ครับ Green Business บริบทใหม่ธุรกิจสีเขียวสู่ความยั่งยืนนะครับ อยากจะพาคุณผู้ชมครับไปดูบริษัท โพลีเทค นะครับเขามีเทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับการกักเก็บพลังงานเนี่ยเพื่อขับเคลื่อนสังคมสู่ยุคคาร์บอนต่ำนะครับ จะเป็นอย่างไรลองไปดูกันครับ
เชิญค่ะ
วิกฤตสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง Climate Change ที่เลวร้ายในทุกพื้นทวีป ผลักดันให้ทั่วโลกเดินหน้าเข้าสู่ยุคสมัยที่พลังงานสะอาด ขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ Low Carbon Society หรือกระทั่งสังคมไร้คาร์บอน Zero Carbon Society ผลักดันให้องค์กรธุรกิจชั้นนำของไทย หน่วยงานราชการและภาคครัวเรือนตื่นตัว เร่งติดตั้งโซลาร์เซลล์ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีกักเก็บพลังงาน Energy Storage System หรือ ESS เพื่อช่วยบริหารและจัดสรรพลังงานมาใช้ได้ในช่วงเวลาที่ต้องการ คุณอลิสาทิพย์สุวรรณ Vice President Sales and Marketing บริษัทโพลีเทคโนโลยีจำกัด หรือโพลีเทค ผู้บุกเบิกวิสัยทัศน์ด้านพลังงานทดแทนในประเทศไทยมากว่า 10 ปี และเป็นตัวแทนจำหน่าย Smart PV and ESS อย่างเป็นทางการของหัวเว่ยในประเทศไทย ประเมินว่าตลาดผลิตภัณฑ์โซล่าในปี 2024 ในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ภาคครัวเรือนมีโอกาสโตกว่า 100% และใน 3-5 ปีข้างหน้ายังมีโอกาสเติบโตได้อีก 10 เท่า ผลิตภัณฑ์โซล่าจัดอยู่ในกลุ่ม High Involvement ใช้เวลาในการตัดสินใจซื้อสูง เช่นเดียวกับการซื้อรถยนต์ ผู้บริโภคจะให้ความสำคัญสูงสุดกับเรื่องคุณภาพและความปลอดภัย ซึ่งผลิตภัณฑ์ของหัวเว่ยที่บริษัทเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย ตอบโจทย์ในด้านนี้ ด้วยการออกแบบตามหลัก Consumer Centric ยึดผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง โดยทีมงาน R&D กว่า 114,000 คน เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานผลิตภัณฑ์ได้ด้วยตัวเอง พร้อมความปลอดภัยระดับสูงสุด โพลีเทค มีความแข็งแกร่งอย่างมากในการรองรับทั้งระบบ EV Solar รวมถึง ESS UPS และ Data Center Facilities ทั้งในด้านการวางระบบ การให้บริการและคุณภาพของสินค้า เป็นทั้งผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่มโซล่าและ ESS ของหัวเว่ยให้กับนักลงทุนและผู้ประกอบการรายใหญ่ ไปจนถึงรายย่อยในประเทศไทย และยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ให้ความรู้อย่างถูกต้องแก่ผู้รับเหมา ให้สามารถติดตั้งผลิตภัณฑ์ได้อย่างปลอดภัย ตามมาตรฐาน และยังเป็นที่ปรึกษาและแก้ปัญหา พร้อมบริการหลังการขายเต็มรูปแบบ ในปี 2024 โพลีเทค เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเรือธง ได้แก่ ESS ใน Solution Series Luna 2000 ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ 7 กิโลวัตต์ชั่วโมง ถึง 4.5 เมกะวัตต์ชั่วโมง สำหรับบ้านพักอาศัย Commercial and Industrial และ Utilities ระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่รุ่นใหม่สำหรับใช้ในอุตสาหกรรมทั่วไป ที่มีความโดดเด่นด้านเสถียรภาพและความปลอดภัยสูง และระบบ safety สูงสุดถึง 5 ชั้น ตอบโจทย์อุตสาหกรรมที่ต้องใช้พลังงานต่อเนื่องยาวนาน เช่น คลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิ ซูเปอร์มาร์เก็ต ฟาร์ม และโรงแรม ทั้งยังตอบโจทย์สำหรับสถานที่ที่ไม่สามารถรองรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพิ่มได้อีกด้วย นอกจากนี้เครื่องสำรองไฟ UPS ทำจากลิเธียมเฟอโรฟอสเฟตแบตเตอรี่ ซึ่งต่างกับ ESS ตรงที่ UPS ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานแบบ Critical Load ในโรงพยาบาล สนามบิน หรือ Data Center ที่ต้องการเสถียรภาพของพลังงานสูง UPS ของหัวเว่ยนี้สามารถรองรับช่วงเวลาที่เกิด Switching ได้ในระดับมิลลิวินาที หรือ 1 ในพันของหน่วยวินาที millisecond ทำให้ไม่เกิดผลกระทบต่อข้อมูลหรือการใช้งาน คุณหวังเต้าส่วน Senior Marketing Manager Smart PV and ESS Business ของหัวเว่ยประเทศจีน เปิดเผยถึงความมุ่งมั่นของกลุ่มธุรกิจ Smart PV and ESS ของหัวเว่ยต่อการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตอย่างก้าวกระโดด ในการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า เดินหน้าวิจัยและพัฒนาคิดค้นนวัตกรรมใหม่ ให้ก้าวทันกับการพัฒนาเทคโนโลยี Smart PV and ESS ทั่วโลก ที่กลุ่มบริษัทชั้นนำของโลก ตั้งเป้าในการเปลี่ยนผ่านสู่การใช้พลังงานสะอาด 100% หลายประเทศใช้นโยบายทางการเงินส่งเสริมการพัฒนา C&I PV ESS อย่างเช่นสเปน มี subsidy การลงทุนใน PV and ESS สูงถึง 45-65% และ 20-30% สำหรับการลงทุนใน PV แอฟริกาใต้ค่าใช้จ่ายในการลงทุนด้าน PVESS สามารถลดหย่อนทางภาษีได้ถึง 33.8% ขณะที่ยุโรปมีมาตรการกีดกันทางการค้า EU Carbon Tariff สำหรับประเทศที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนสูง มีกำหนดใช้มาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2023 เป็นต้น ปัจจัยเหล่านี้นำโลกก้าวไปสู่ยุคสมัยแห่ง Smart PV and ESS อย่างรวดเร็วกว่าที่เคยเป็นมา มีการจดสิทธิบัตร Smart PV and ESS ทั่วโลกแล้วมากกว่า 440 ราย ขณะที่ภาคครัวเรือนนั้นยังมีการนำระบบ ESS มาใช้งานน้อยมาก ทำให้เป็นตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตอย่างมหาศาล ซึ่งหากได้รับการส่งเสริมอย่างเป็นรูปธรรมจากภาครัฐในอุตสาหกรรมระบบกักเก็บพลังงานของไทย ก็จะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนให้ประเทศไทย เดินหน้าเข้าสู่การเป็นสังคมพลังงานสะอาดได้อย่างเต็มตัวต่อไปในอนาคต
ถือเป็นความมุ่งมั่นนะคะของ โพลีเทค ค่ะในการขับเคลื่อนสังคม Low Carbon นะคะเข้าสู่ยุคพลังงานสะอาดค่ะ